สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวหนึ่งในพุทธประวัติที่ผมว่ามันทรงพลังแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ เป็นเรื่องของการกลับบ้านเกิดครั้งแรกของพระพุทธเจ้าที่ต้องมาเจอกับความทะนงตนของเหล่าญาติๆของพระองค์เอง แล้วก็นะมันนำไปสู่เหตุการณ์ปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย เอ๊ะลองคิดตามกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าผู้นำทางจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเนี่ยกลับไปที่บ้านเกิดตัวเอง แต่ครอบครัวกลับไม่ยอมแสดงความเคารพซะงั้น โอ้โห แค่คิดก็รู้สึกซับซ้อนแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือปมขัดแย้งหลักๆ ของเรื่องที่เราจะมาลงลึกกันในวันนี้ เอาละครับ มาเริ่มกันเลย เรื่องของเหล่าพระญาติที่ไม่ยอมไหว้เนี่ยมันเริ่มขึ้นตอนที่พระพุทธเจ้า ตอนนั้นพระองค์อายุได้ประมาณ 36 พรรษา ได้เสด็จกลับไปที่กรุงกบิลพัสดุเป็นครั้งแรกเลยนะครับ หลังจากที่ตรัสรู้เพื่อไปเยี่ยมเหล่าพระญาติที่นิโครธาราม คือปัญหามันอยู่ตรงนี้เลยครับ ความตึงเครียดทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเหล่าพระญาติฝั่งผู้ใหญ่ของศากยวงศ์ที่รู้สึกว่ามันเสียเกียรติน่ะที่จะต้องมาไหว้คนที่อายุน้อยกว่าตัวเอง คือพวกท่านยึดเรื่องวัยวุฒิหรือว่าอายุที่มากกว่าเป็นใหญ่ โดยที่ไม่ได้มองคุณวุฒิหรือการบรรลุธรรมของพระพุทธองค์เลย แล้ววิธีที่พวกท่านทำก็น่าสนใจมากเลยนะครับ คือไม่ได้ปฏิเสธกันตรงๆนะ แต่ใช้แผนก็คือจัดในพวกเจ้าชายเจ้าหญิงที่อายุน้อยๆเนี่ยไปอยู่แถวหน้า คอยกราบไหว้พระพุทธเจ้าไป ส่วนพวกท่านที่เป็นผู้ใหญ่ก็ยืนอยู่ข้างหลังเฉยๆเลย ไม่ไหว้ โอ้โห แผนสูงเหมือนกันนะเนี่ย ไออาการแบบนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าทิฏฐิมานะ ซึ่งมันเป็นต้นตอของเรื่องทั้งหมดเลย มันไม่ใช่แค่ความหยิ่งธรรมดานะครับ แต่เป็นความดื้อรั้น ความยึดมั่นถือมั่นในความคิด ในสถานะของตัวเอง ว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ ฉันมาจากตระกูลสูงส่งอะไรทำนองนี้ จนมันบดบังความจริงที่อยู่ตรงหน้าไปหมดเลย แล้วทีนี้ก็มาถึงจุดเปลี่ยนของเรื่องครับ เมื่อพระพุทธองค์ทรงเห็นแล้วว่า โอ้โห ทิฏฐิมานะมันแข็งแกร่งขนาดนี้ เรื่องธรรมดาธรรมดาคงเอาไม่อยู่แล้วล่ะครับ มันต้องมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น พระพุทธองค์เลยทรงตัดสินใจแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่า นี่ไม่ใช่การโชว์ power หรือโอ้อวดอะไรเลยนะครับ แต่เป็นเหมือนเป็นอุบายธรรมเพื่อทลายกำแพงทิฏฐิของเหล่าพญาติโดยเฉพาะเลย แล้วภาพที่เกิดขึ้นตอนนั้นน่ะ ลองนึกตามนะครับ คือพระพุทธองค์ทรงลอยขึ้นไปในอากาศ ค่อยๆลอยขึ้นไป สูงขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่เหนือหัวของทุกคนเลย แล้วไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ครับ พระองค์ไม่ได้แค่ลอยเฉยๆนะ แต่ทรงโปรยละอองธุลีจากพระบาท หรือก็คือฝุ่นจากเท้านั่นแหละครับ ลงบนศีรษะของเหล่าพระญาติที่อยู่ข้างล่าง โอ้โห นี่คือการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ คือปกติเนี่ยคนที่อายุน้อยกว่าต้องเอาศีรษะไปจรดเท้าผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ แต่นี่กลับกันเลย คือเป็นการบอกเป็นนัยๆว่าคุณธรรมที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่เหนือกว่าวัยวุฒิหรือสถานะทางโลกนะ แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปล่ะ ทิฏฐิที่เคยแข็งแกร่ง จะเป็นยังไง มาดูกันครับ ปรากฏว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นมันทรงพลังมากๆครับ คือพอพระเฒ่าสุทโธทนะซึ่งเป็นพระบิดาเนี่ยทอดพระเนตรเห็นปาฏิหาริย์นั้นนะ ท่านก็ยกมือไหว้ขึ้นนมัสการเป็นคนแรกเลย การกระทำของพระราชานี่แหละครับ เหมือนเป็นตัวจุดชนวนเลยนะ พอทุกคนเห็นแบบนั้น โอ้โห ทิฏฐิมานะที่เคยมีมันหายไปหมดเลยครับ คราวนี้ทุกคนก็เลยก้มลงกราบพร้อมกันหมดทั้งสภา คิดว่าเรื่องจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ ยังครับ หลังจากที่กำแพงทิฐินั่นพังทลายลงไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีปรากฏการณ์มหัศจรรย์ตามมาอีกอย่างหนึ่ง เหมือนการเป็นการเฉลิมฉลอง หรือตอกย้ำเหตุการณ์สำคัญในวันนั้นเลย จู่ๆก็เกิดเมฆฝนขึ้นมาครับ แล้วก็มีฝนตกลงมา แต่ฝนที่ว่าเนี่ยมันไม่ธรรมดา เพราะมันเป็นสีแดง ในบันทึกเรียกฝนชนิดนี้ว่าฝนโบกขรพรรณครับ เป็นฝนที่มหัศจรรย์มาก แล้วความพิเศษของฝนโบกขรพรรณนี่มันสุดยอดไปอีกนะครับ คือนอกจากจะเป็นสีแดงแล้วนะ ฝนเนี้ยจะเปียกเฉพาะคนที่อยากจะเปียกเท่านั้น ส่วนใครที่ไม่อยากเปียก เม็ดฝนก็จะกลิ้งออกจากตัวไปเลย เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวอย่างนั้นนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนหลักธรรมอย่างหนึ่งได้เหมือนกันนะครับว่า คนที่เปิดใจยอมรับธรรมะเท่านั้นแหละ ถึงจะได้รับความชุ่มชื่นจากธรรมะได้จริงๆ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะแล้วในชีวิตของเราล่ะ มีทิฏฐิมานะอะไรบ้างไหมที่มันกำลังบังตาเราอยู่ แล้วความเคารพที่เรามีให้คนอื่นจริงๆ เนี่ย มันมาจากอะไรกันแน่ มาจากอายุ ตำแหน่ง หรือว่ามาจากคุณงามความดีของคนคนนั้นจริง ๆ ก็เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ